ครับพี่น้อง มาฮอดแล้วนะครับผม กับช่องเงาะน้อยลำเพลิน OFFlCAL นะครับผม มาแล้วครับพี่น้องครับ บรรยากาศหน้างานของมื้อนี้นะครับผม เป็นฟ้าครึมๆ จั่งใดก็บ่ฮู้นะครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้นะครับ เป็นฟ้าสีครึมๆ จักหน่อยนะครับ มื้อนี้นะครับผมก็ โอ้ย สิติดลิขสิทธิ์บ่บุ <coughs> เฮ็ด เฮ็ด รถแห่กับห้องก็เซาไปเมื่อกี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน้างานนะครับ โอ้ย นี่นะครับผม บรรยากาศของทีมงาน <coughs> โกโก้ สวัสดีครับ หาหลับหานอนเนี่ย อุ้ย ช่องป๋าโกลำเพลิน OFFlCAL เพิ่นก็ลงคลิปนะครับพี่น้อง เอากำลังใจกันไปครับพี่น้อง เฮ็ด เฮ็ด ลิขสิทธิ์ปะเนี่ย ตาว่าแฟนอ้ายอยู่บ้านนา ยันเจ้า มาแล้วครับพี่น้อง ป๊าด สาดกลับมาเต็มแล้วนะครับตอนนี้ ยามมื้อแลง
เห็นครูไก่ไหมฮะ
อันนี้ครับ
เห็นครูไก่วะ
ครูไก่อยู่ข้างหลังครับ เพิ่นนอนตื่นไปบุ ครับ เอาน้ำมารองคอวะนี่ <laughs> นี่ครับบรรยากาศหน้างานของมื้อนี้ครับ มาทำงาน พี่น้อง มาฮอดจอดถึงนะครับผม มาฮอดว่าหั่นนะครับ เอามาเจอยูทูบเบอร์สองท่านครับ
อะไรเนี่ย
เจ๊สวัสดีครับ
กินข้าวแล้วบ่ล่ะ
กินแล้วร้อยครับ
มาแล้วพี่น้องค่ะ
ก็ขออนุญาต
เป็นจังได๋ไข้
สวัสดีครับ โอ้ เมื่อคืนคิงฮ้อนว่าซั่น
นะครับ ที่มีทะเบียนเหล่านี้นะครับ
ไปกินแต่ยา บ่ได้ไปหาหมอ มันบ่มีรถไป เมื่อคืนยังคนสิตายเนี่ย ขึ้นอิหยังบ่ได้จักอย่างเลย
รถสวนกันไม่ได้นะครับ
แล้ววันนี้มันกินยาลงไป กินยาลงไปบักหลายเลย แล่นตากฝนนี่วัน แล่นมาแต่งานไหม มันบ่มีรถ แล้ววันนี้ก็เลยแล่นเอา ก็เลยมาหาหม่องพัก มันพักบ่พอ มันเป็นหัวทางแบบลาดยางยาวๆ ไหม มันเป็นหนทางลาดยางแบบเปลี่ยวๆแหม แล้วนี่ก็เลยแล่นเอา
นอหนู
แล่นเอาหว่าง 3 โลเนี่ย
22 ลพบุรี
มาฮอดหม่องพักพอดี
บอใบไม้ ล
ก็เลยอดสาเอา
27 ชัยภูมิ
มันก็เลยตกแลงมา มันก็เลยคิงฮ้อนขึ้นไป เลยหายากิน ถามผู้ใดก็บ่มียา
บอใบไม้ ลอลิง 8621 ชัยภูมิ บอใบไม้ พอพาน 3340 นครราชสีมา
นำมาเบิ่ง
ยอยักษ์ ยอยักษ์ บอใบไม้ 5430 นครราชสีมา บอใบไม้ หอหีบ 7468 เชียงราย
โอ้ หม่องจองสาด
บุญแม่นเบิด
บอใบไม้ รอเรือ
ย่านจำบ่ได้
6147 ชัยภูมิ
ก็เลยเอาเครื่องบินมาจอดไว้ก่อนจ้า
คนเป็นตาหลายเนาะแม่เนาะ มื้อแลงเนาะ
โอ้ย คนหลาย
แม่นบ่ครับ พี่น้องชัยภูมินี่ คือว่ามักสาวน้อยคักแท้
มักสาวน้อยอย่างคัก นี่เคยไปเล่นบ้านเพิ่นแล้วเด้
บอใบไม้ นอหนู 8591
โอ้ ติดใจเลยแม่นบ่ครับ
ติดใจแล้วก็เลยนำเลย
ยอยักษ์
ม่วนคักขนาดสาวน้อย
7030 นครราชสีมา
อันที่เพิ่นมาตะเวนนี่มีแต่นำมาเด้อ
ครับ
มีแต่นำมาทั้งนั้นเด้
บอใบไม้ ลอลิง 4158 ชัยภูมิ
คนบ้านนี้บ่ได้มาดอก อันนี้แต่คนมาทางอื่น
ใกล้สิแล้วเด้ เดี๋ยวนี้ประมาณ
บอใบไม้ ตอเต่า 2960 ชัยภูมิ
80% แม่น
เพิ่นบ่มีอันนั้น
บอใบไม้ ลอลิง 5014 ชัยภูมิ
เสื้อสาวน้อยเฮาอยู่ไส นำซอก
กอไก่ นอเณร
ข้างในเลยครับแม่ นี่ อยู่รถคันนี้
บอใบไม้ สอฤๅษี 5504
ตัวละ 300 ครับ
ฮะ
ตัวละ 300
ยอยักษ์
89 เนี่ย อยู่รถคันสีชมพูนี่แม่
กอไก่ นอหนู 4583 ชัยภูมิ
แม่ลองย่างออกเบิ่ง เดี๋ยวผมพาเข้าไปก็ได้
ขอให้รถที่มีทะเบียน
คันแม่อยากได้อีหลี เดี๋ยวผมพาเข้าไปเอา
ย้ายรถนะครับ เพราะว่า
เดี๋ยวผมพาเข้าไปซื้อ
วิ่งสวนกันไม่ได้นะครับ บริเวณหน้าวัดนะครับ
ไปแม่ครับ
ให้ไปจอดที่โรงเรียนบ้านนั้นย่านะครับ
เดี๋ยวผมพาเขาไปซื้อไป
ครับ แล้วก็ที่ทำการ อบต.
พี่น้อง พาแม่เขาไปซื้อเสื้อก่อนนะครับ รถคันใดบ่ สอกุ้งอยู่ทางไหน เฮ็ดงานแล้วไปบ่ เอ้ย รถคันเหลืองนี่หว่า เพิ่นเฮ็ดงานแล้วไปบ่แม่ แม่นครับ ย้านแต่เจ้า นี่ครับ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่มั้ง เดี๋ยวถามแม่กุ้งให้ แม่กุ้งครับ แม่กุ้งครับ เสื้อยังบ่ครับ เสื้อสาวน้อยเฮายังบ่ครับ เสื้อบ่มีเห็นบ่ครับ โอ้ เสื้อยังบ่มาเลยแม่
แค่นั้นนะ
โทรเข้าเพจเลย ทักเข้าหาเพจเลยถึงจะได้
อ๋อ
เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แนะนำได้เลย
ครับ ครับผม จะได้กับแม่ก็โทรสั่งทางเพจเลยก็ได้ครับแม่ เบอร์เพจก็เข้าไปทางเพจสาวน้อย ครับ
เบอร์เพจก็มีแต่ของลูกสาว
ครับผม บ่ เข้าไปทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็โทรในเบอร์นั้นเลย ว่าสิสั่งเสื้อ
ให้โจเลย หัวหน้าโจ
พ่อโจบ่ทันมาครับ เพิ่นไปถ่ายงานอยู่
ไปถ่ายงานอยู่ตรงไหน
อยู่ชัยภูมิเฮานี่แหละครับ
บ่อยู่ในบ้านติ
อาจสิแม่นอยู่ในบ้านเฮานี่ครับ แต่ว่าบ่อยู่ไกลดอก บ่อยู่ไกลจากงานนี่ดอก ครับ
อยู่บ้านผู้ซอยหรือ
อยู่ก็เห็นอยู่ทางแยก
เออ ครับ ทางแยกนั่นน่ะ
เขาถ่าย MV อยู่หั่น อุ๋งอิ๋งก็อยู่หั่น
ตกบ้านเคยสิไปที่นั่นน่ะ อยู่หั่น
ครับ เอา เสื้อเบิดแล้วนะครับตอนนี้ แนะนำให้โทรสั่งทางเพจครับ สวัสดีครับ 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 อ๋อ น้องจะมาออดิชั่น เอาครับ เอา รอพ่อโจเด้อครับเด้อ ครับผม เชิญก่อน เชิญข้างในก่อนครับ ครับผม เชิญข้างในก่อนนะ ครับ ปาด อาญะเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อ รถดับเพลิงก็มาครับ สุดยอด อบต. หนอง นี่นะครับผม พี่น้อง หน้างานของมื้อนี้นะครับ สวัสดีครับ
ทดสอบ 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 สอง สาม
บรรยากาศดีนะครับพี่น้อง อ่ะ
ทดสอบ
เอาพี่น้องอย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับผม สองมื้อแล้วนะครับ สองมื้อสุดท้ายแล้วนะครับผม มื้อนี้นะครับ พี่จิมมี่นะครับผม สิทธิพลนะครับ เจ้าของผลงานเพลงหลงฮักเมียเขานะครับ เข้ากลุ่มเลยนะครับพี่น้อง ทักไปทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เข้ากลุ่มเลยก็แล้วกันนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ